สวัสดีครับ พวกเราร้านโฟนมือถือสีธาตุนะครับ วันนี้จะมาแจ้งโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสำหรับคุณลูกค้ารายเก่าและคุณลูกค้ารายใหม่ทุกๆท่านเลยเลยกันนะครับ วันนี้ทางร้านของเรานะครับได้มีการเปิดรับจองนะครับมือถือยี่ห้อรุ่น OPPO Reno สิบ นะครับเปิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับผมจองเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า โดยจะมีอยู่ สาม รุ่นย่อยๆนะครับผมหลักๆเลยด้วยกันนะครับมาเริ่มตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับผมได้แก่รุ่น Reno สิบ นะครับ ห้าจี ต่อมาก็จะเป็นรุ่น Reno สิบ นะครับ Pro นะครับสุดท้ายก็จะเป็นรุ่น Reno สิบ Pro Plus นะครับผม ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับทางร้านของเรานะครับจะมีการแถมเก้าอี้แคมปิ้งหนึ่งตัวนะครับพร้อมกับ อี วี พี นะครับประกันหน้าจอแตกฟรีไปเลยครับ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับโหยังไม่พอนะครับผมคุณจะได้นาฬิกานะครับจากทางแบรนด์ oppo ไปอีกด้วยนะครับผมยกเว้นรุ่น Reno สิบ ห้าจี นะครับที่ไม่ได้นาฬิกากลับบ้านไปนะครับผมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมส่วนใครที่อยากรู้สเปคตัวเครื่องนะครับของทั้งสามรุ่นนี้ก่อนนะครับก็ตามผมมาทางนี้เลยครับ เริ่มจากรุ่นแรกเลยด้วยกันนะครับผม OPPO Reno สิบ ห้าจี นะครับผมให้แรมมาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ นะครับและรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับผมและให้กล้องหลังนะครับความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับบวกกันสั่น อี ไอ เอส ในตัวด้วยนะครับผมมาพร้อมกับกล้อง telephoto สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับและกล้อง ultra wide นะครับอีก แปด ล้านพิกเซลเลยด้วยกันนะครับ
ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และรับรอง fast charge หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ
ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity นะครับ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผม ซึ่งตัวแรกของเรานะครับก็จะเป็นจอโค้งนะครับผมจอเป็น AMOLED นะครับผมก็ เป็นรุ่นแรกนะครับที่ได้จอโค้งและจอ AMOLED นะครับต่อมาก็จะเป็น OPPO Reno สิบ Pro นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะทำให้ประสบการณ์ในการถ่ายรูปของคุณนะครับดียิ่งขึ้นนะครับคุณจะรู้สึกว่านี่มันกล้องอะไรเนี่ยโอ้โห ว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยนะครับผมกล้องคือสุดจริงๆนะครับ OPPO Reno สิบ Pro นะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะให้ความละเอียดกล้องมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับมีกันสั่น อี ไอ เอส ในตัวด้วยนะครับผมบวกกับ โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับให้แบตเตอรี่มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมชาร์จไว แปดสิบ วัตต์นะครับ ต่อมาจะเป็นรุ่น oppo Reno สิบ Pro Plus นะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับก็จะเด่นเรื่องกล้องหลังนะครับกล้องหลังของเขานะครับสามารถซูมได้ถึงสามเท่านะครับผมโดยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับบวกกับชิป Mali Silicon X นะครับผมแล้วก็บวกกับกล้อง Periscope OmniVision นะครับหกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับและกล้อง Ultra Wide นะครับแปด ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมพร้อมชาร์จไว ร้อย วัตต์นะครับผม ซี พี ยู เป็น Snapdragon นะครับแปด Plus Gen หนึ่ง นะครับผมซึ่งจะสามารถถ่ายรูปวิดีโอ โฟร์ เค นะครับผมถึง หกสิบ frame rate ได้สบายๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ oppo Reno สิบ Series ของเรานะครับผมท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะจองไว้ก่อนนะครับก็ติดต่อเราได้ที่เบอร์ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมหรือถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากจะรับชมตัวจริงนะครับก็มาที่ร้านเราเลยแล้วกันนะครับผมที่โฟนมือถือสีธาตุนะครับผมก็สำหรับวันนี้ ร้านโฟนมือถือก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ